ตอนนี้ผมอยู่ที่สปปลาวนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ อยู่ที่ห้างริมปิงครับ แล้วก็ณวันนี้นะเป็นงาน Thai Food and Fruit Festival 2023 นะ จริง ๆ แล้วที่สปปลาวเนี่ยจัดงานเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องไทยกับลาวนี่ค่อนข้างเยอะนะ ณวันนี้ที่จบวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีอยู่ที่ iTech นะ นั่นคือ matching ทางด้าน business นะครับ อยู่ที่ iTech แต่วันนี้เนี่ยอยู่ที่ริมปิงครับ เกี่ยวกับเรื่อง Thai Food and Fruit ครับ แล้วเราก็มาดูนะว่า Thai food จะมีอะไรบ้าง แล้วมีอาหารอะไรบ้างนะสวัสดีคุณมิก เจอคุณมิกอีกแล้ว
สบายดี เจอกันอีกแล้ว
ขอติดไมค์ได้ปะ
ได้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 อ่ะติดเลยมื้อนี้ครับบดเป็นคาวบอยตุ้ย <laughs> ว่าทีมงานเขาเป็นทีมคาวบอยเด้
ว้า อ๋อเหรออ๋อ
สบายดีทุกค
สบายดีจำชื่อได้บอนี่คุณมิกนะที่ลาวเอ็กซ์เจอกันบ่อยมากเลย
น <laughs> ตลอดเจอกันตลอดเลย
เจอกันตลอด วังเวียง Music Festival ก็ไป
ก็เจอ
โอ้เป็นพิธีกรหลักเลยหน้าที่จำไม
ทำหน้าที่จำไม่เป็นพิธีกรรักตลอด <laughs>
เป็นยังไงบ้างที่นี่คนหลายบอ
โอเคเลยคนค่อนข้างที่จะหลายเลยเพราะว่างานของพวกเขานี่ก็เป็นงานจัดมือแล้วก็จัดหลายมือคนก็สลับออกสลับเข้ามาเป็นปกติตั้งแต่เช้าตั้งแต่
น้อย อ๋อตั้งแต่เช้าจนกระทั่งถึงเย็นเลย
10 โมงเช้าจนถึง8โมงแลงเลย
นี่มีเรื่อง Thai Food and Fruit มานี่เนี่ย
แม นก็คือเป็นเทศกาลภาษาลาวคือเป็นเทศกาลอาหารและหมากไม้ไทยประจำปี 2023
อ่าฮะ จริงๆแล้วก็คนนิยมผลไม้ไทยเนาะอาหารไทยเนาะ
แม นก็คือ อยู่ในงานเขานอกจากจะมีผลไม้หรือหมากไม้ไทยแล้วก็ยังมีเป็นฟาร์มจากลาวหรือว่าฟาร์มจากไทยทั้งหมดเลยแต่ว่าเป็นคัดเกรดพรีเมียมทั้งหมดเลยที่มาในงานนี้
หน่อย โดยโอ้ดีจังเลยแล้วจัดถึงเมื่อไหร่เนี่ย
แมน ฮอดวันอาทิตย์ก็คือวันที่ 18 อีก2มื้อฮอดที่ 18นี้เท่านั้นใครที่ว่าอยากจะกินหมากไม้ที่ว่าแปรรูปมาหลายคนยังไม่เห็นหมากไม้บางอันแปรรูปทุเรียนอบแห้งบางเทื่อคนลาวอาจจะยังบ่ทันเคยกิน
อีก2 วันเด้อ อีก2 มื้อ หน่อย อืม
มะขามแปรรูปหลายๆอันแนวแปรรูปมันก็สิมีอยู่ในนี้ครับก็จะไม่เห็นความแตกต่างนี่แม่หลาย
อืม ก็หลายก็เต็มเลยเดี๋ยวคงจะต้องขอดูเลยนะว่าแบบว่า
แม่นตามสบายเลย
โอ้ยคุณมิกก็แนะนำได้บ่
ตามสบายเลย ได้ตามสบายเลย
จริงเหรอ
มีโปรโมชั่นแนะนำโปรโมชั่นเพราะว่ามันมีหลายอันที่ว่า1แถม1
เป็นโปรโมชั่น จริงป่ะโอ
แม่มีโปรโมชั่น้พรีเมียมแล้วก็1 แถม1นำอีกสามารถไปเบิ่งได้เลยในนี้
ต้องไปดูเลยเด้อ โดยขอบใจแล้วคุณมิก
โดยเข้าใจอะไร
ขอบใจเด้อ
สามารถรอเบิ่งได้ทางด้านในเด้อ
โดย <laughs> มีเล่นเกมด้วย เล่นเกมยังไง มาจากสปอนเซอร์
จะเอาใบบิลตัวนี้สามารถเป็นที่แจกของที่ระลึก
อ๋อ นี่ก็คือเอาบิลนี้มาแล้วก็มาเล่นเกมนี้
โดยแม่นแล้ว ถ้าหมุนวงล้อจะเอาใบบิลมาแลกแล้วหมุนวงล้อ
ถ้าได้6 ล่ะ ถ้าได้6นี่6แพ็คเลยป่ะ
ได้ป่องหนึ่ง <laughs> ถ้าได้เบอร์หนึ่งแล้วจะได้ป่องหนึ่งแล้วก็ได้ลงทะเบียนฟรีลุ้นโชคพร้อม
<laughs>
เพราะว่าสปอนเซอร์จะมีกิจกรรมแจกลุ้นโชค
อ๋อนะเพื่อให้คนมาเที่ยวก็ได้สนุกกันเด้อ
โดย
ลองเล่นปะหมุน <laughs> ถ้าได้6นี่ได้1กระป๋องเหรอ เห็นไหมได้1ป๋องป่ะ สบายดีโอ้สบายดีนี่เป็นจุดทำให้คนมาให้อาหารเหรอ
คนที่เข้ามาบางทีเขาก็
มาขอถ่ายรูป
เฮ้ยมันตัวใหญ่นะมันก็ไม่น่ากลัวที่เราคิดมันโดนฝึกมาอะไรเงี้ย ให้เด็กๆเขา
ให้ขึ้นมาขี่
ดูบ้าง ใช่ขึ้นใช่
ใช่ไหมแล้วก็ถ่ายรูป
ได้ครับ จะเงาไม่ได้ใส่น้ำมันไม่ได้เลย
นั่นสิ กี่ปีแล้วเนี่ย
ทีนี้มัน5 ปีครับ
ถือว่าเด็ก
ขึ้นไปรุ่นเลย
วัยรุ่น
วัยรุ่นเลยแหละคือว่าประมาณถ้าเป็นคนก็ประมาณ25
เหรอแล้วอายุเขาเท่าไหร่ อ๋อ
ม้ามีอายุแค่25 ปี
25 ปี
ครับ 3 ปีก็เปรียบเหมือนคนก็ 18 ปี
นี่ก็วัยรุ่นเลยเด้อ
วัยรุ่น
กำลังวิ่งเลย
ใช่ใช่ใช่แรงแรงด้วย
<laughs> ลองเข้าไปชมดูนะ ว่าในแต่ละบูธนี่มีอะไรบ้างนะฮะ Thai Food and Fruit นะ นี่เป็นที่ที่ฮิตมากเลยนะ ขายดีมากเลยทุเรียน <laughs> สวัสดี สวัสดีครับ นี่มาจากที่ไหนกันครับเนี่ยผลไม้นี่ จันทบุรีเลย ฝั่งไทยเลยล้วนๆเลย นี่ของแท้เลยนะนี่ยกมาเลย ขายดีไหมครับ
ก็เรื่อยๆค่ะ
ขายเรื่อยๆขายได้อยู่อ๋อ นี่แบบสดๆเลยนะ นี่เกรดพรีเมียมเลย ไม่ผิดหวังเลย มาเลยนะ ถ้าคุณอยากกินทุเรียนคือจริง ๆ ทุเรียนนี่แบบของโปรดเลยนะ
ของจันทบุรีนี่คือเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วมันจะหมดแล้ว
เหรอ จันทบุรีนี่ล็อตสุดท้ายแล้วเด้อ มากันเด้อเสาร์อาทิตย์นะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือตัวนี้ไม่ขาย อันนี้แถม ซื้อทุเรียนแถมอันนี้
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือซื้อทุเรียนแถมขนุน
ใช่ค่ะ ซื้อทุเรียน1แพ็คแถมขนุน1แพ็คค่ะ
โอ้
โปรโมชั่นโปรโมชั่น
โปรโมชั่น
ใช่ค่ะทุเรียนนี่คือมาเลยมาจากจันทบุรีเหมือนกัน
ครับ ทุเรียนขนุนมังคุดลำไยโอ้โห เราจะเห็นว่าลำไยในลูกใหญ่ ๆ เลยนะ <laughs> สบายดี สวัสดีครับ นี่ลำไยมาจากไหนเนี่ย
นี่มาจากเชียงใหม่เจ้า
มาจากเชียงใหม่ โอ้บินมาจากเชียงใหม่เลย เพื่องานนี้เลย นี่ดูลูกแบบใหญ่มากเลย กล่องละเท่าไหร่กันเนี่ย
กล่อง 69,000 กีบ
เท่าไหร่นะ
69,000 กีบ
69,000 กีบ จริงๆแล้วเนี่ยก็มีครบนะเขาก็แบ่งๆกันมานะฮะ อย่างเช่นน้ำมะพร้าวนะวุ้น มีขนม อย่างเมื่อกี้ที่บอกนะ เป็นพวกแปรรูปนะฮะ ก็เป็นของไทยเด้อ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ <laughs> สบายดี สบายดี อันนี้อะไรครับเนี่ย
เป็นอาหารเสริมจากประเทศไทยค่ะ
อ๋อ อาหารเสริมจากที่ไหนฮะ
ค่ะ จากประเทศไทยนำเข้าค่ะ
อ๋อ นำเข้ามา
เป็นคอเลสตุ้มสำหรับเด็กสำหรับผู้ใหญ่
สำหรับเด็กสำหรับผู้ใหญ่ด้วยเป็นอาหารเสริม
ใช่ค่ะดูแลสุขภาพพวกแคลเซียมวิตามิน
มีขายที่นี่หรือยัง
มีขายแล้วค่ะ
มีขายแล้ว ก็คือในริมปิงนี่แหละ
ใช่ค่ะ
โอเค ถ้าเกิดว่าสาซื้อกันได้เนอะในริมปิงเลย จริง ๆ แล้วทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดว่าหมดงานแล้วก็ยังสามารถมาที่ริมปิงได้
ใช่ค่ะยังสามารถซื้อในริมปิงได้เลย
แต่ในงานนี้คือโปรโมชั่น
แมน
พิเศษสุดๆ ของดี สบายดีนี่ไม่ใช่ไก่ไทยเด้อนี่ไก่ลาดเด้อ <laughs> ใช่ปะไก่ลาดของแท้เลยปะ
ตัวนี้แมนไก่ของแท้ไก่สามสายพันธุ์
ไก่สามสายพันธุ์อ๋อ
ขายของเบทาโก
อ่าฮะนี่ตัวเท่าไหร่เนี่ย
ตัวหนึ่ง
79,000
ตัวหนึ่ง79,000
79,000
มีโปร
100กว่าบาท
48สองโต
โดยไก่นะต้องมากินที่ลาวครับ ขอบอกแซ่บหลาย <laughs> ขอบใจเด้อ
ແລະສຳລັບໃນງານ
สบายดี
ເນາະ ກໍຍັງຈະມີກິດຈະກຳອີກຫຼາກຫຼາຍໃຫ້ກັບບັນດາທ່ານນັ້ນໄດ້ຮ່ວມມ່ວນຊື່ນນຳກັນເດີ້
อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของไทยเด้อ ดอยคำ หรือว่าจะเป็นมะขามแห้งนะ มะขามเปียกอะไรนี้ก็เป็นของไทยนะฮะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ซื้อได้เด้อ
ໃຫ້ກັບທຸກທ່ານນັ້ນໄດ້ຮ່ວມມ່ວນຊື່ນນຳກັນ ແລະໃນມື້ນີ້ກໍຍັງຈະມີກັນອີກເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍເນາະ ແລະສຳລັບງານຂອງເຮົາຍັງຈະມີກິດຈະກຳອີກໃນມື້ອື່ນ ແລະມື້ຮື ຫຼືວ່າວັນເສົາ ແລະອາທິດນີ້ເນາະ ກໍຈະໄດ້ພົບກັບ ບໍ່ວ່າຈະເປັນທັງກິດຈະກຳເວີກ
นี่เจอน้องเขาอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
ไปเจอที่สะหวันนะเขต เรามาเจอกันที่สองแล้ว สาม
ที่หลวงพระบาง
หลวงพระบาง
ใช่ หลวงพระบาง สะหวันนะเขต แล้วก็
สะหวันนะเขต
นครหลวง
พี่จำได้ว่าเราเคยพูดว่าเดี๋ยวเราต้องเจอกันอีก
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
แล้วเราก็เจอกันวันนี้เลย
ใช่ เขาเรียกว่าดวงสมพงษ์
ดวงสมพงษ์กัน เอ๊ะ งานเป็นคนจัดงานนี้ บริษัทจัดงาน
ใช่ค่ะ ที่นี่ใช่ไหม เป็นบริษัทของ A Plus ที่ทำงานให้กับกงสุลค่ะ
A Plus
ใช่ เป็นการจัดงานอีเวนต์ต่างๆ รับทำทุกอย่าง
แล้วในแต่ละวันเนี่ยมีพิธีหรือมีงานหรือว่ามีโปรโมชั่นหรือว่ามีโชว์อะไรบ้างปะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงานของ Thai Food and Fruit Festival ประจำปี 2023 นี้ แล้วก็ทำมาเกือบทุกปี ซึ่งปีนี้ก็จะเป็นการทำที่โพนสีนวล ริมปิง ริมปิงโพนสีนวล
สาขาใหม่นี้
ใช่ สาขาใหม่ เพราะว่าใกล้แล้วก็สะดวก ผู้คนเข้ามาก็เยอะ แล้วก็ภายในงานนะจะมีหลากหลายบูธเลย จะเป็นหมากไม้ หมากไม้ <laughs> ภาษาลาว
โดยผลไม้นั่นเอง
ผลไม้ คือผลไม้นั่นเอง แล้วก็มีหลากหลายสินค้าที่ส่งตรงจากไทยมาที่นี่
มาที่นี่
ใช่ แล้วก็เป็นของติดอันดับติดท็อปก็อยู่ตรงนี้ครบ
ดูแล้วเมื่อกี้เดินไปรอบหนึ่ง ของดีทั้งนั้นเลย ของพรีเมียมทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่ อย่างเช่น ถ้าอยากจะกิน ไปกินที่ไทยสามารถกินที่นี่ได้
กินที่นี่ได้
สามารถซื้อที่นี่ได้ แล้วก็งานเราจะจัดทั้งหมด 5 วัน ตั้งแต่วันที่ 14 จนถึง 18
ถึง 18
ใช่
เหลืออีก 2 วันนะ
ใช่ พรุ่งนี้คนเยอะ แนะนำว่าพรุ่งนี้คนเยอะนะคะ ในงานก็จะมีกิจกรรมเยอะเลย จะมีโชว์แสดง มีการเต้นคาวบอย หรือแม้กระทั่งโชว์ใส่ชุดธีมคาวบอย อย่างเช่นวันเสาร์กับวันอาทิตย์นี้จะมีโชว์แขก
ทั้งวันเลย
ใช่ ทั้งวันจะมีงานตลอด แล้วก็อย่างเช่น ตอนนี้ก็กำลังจะมีโฟล์กซองขึ้น
ก็จะมีดนตรีจนกระทั่งไปถึงกี่โมงนะ
ใช่ ยาวจนไปถึง 8 โมงค่ะ
8 โมง 2 ทุ่มนั่นเองนะ
ใช่ 8 โมงก็คือจะเริ่มค่อยๆ ทยอยเก็บบูธ แต่ว่าถ้ายังมีคนอยู่ก็จะสามารถรันไปได้ต่อ
อ๋อ โอเค ขอบใจหลายๆ เลย ครั้งหน้าเราต้องเจอกันอีกแน่เลย แต่ไม่รู้เหมือนกันนะแขวงไหนงานไหน
ใช่ อาจจะได้เจอกันอีกครั้ง แล้วก็ฝากด้วยนะคะ A Plus Advertising
ໂອເຄ ຂອບໃຈເດີ້ ຂອບໃຈຫຼາຍ ເຈີກັນເດີ້
ໂດຍ
โอ้ นี่อะไรเนี่ย มีแกะด้วย <laughs> ให้น้องๆ มาถ่ายรูปเหรอ
แม่นๆ
อ๋อ นี่มาจากฟาร์มไหนเนี่ย
ฟาร์มแบ้แพงมณี
ฟาร์มไร่
ฟาร์มแบ้
ฟาร์มแบ้ แม่น แพงมณี โอ้
เอามาให้โชว์งานให้เพิ่น ให้เด็กน้อยมา
ให้เด็กน้อยมาป้อนหญ้า
แล้วเอาหญ้าอยู่ใส่ทางข้างนี่ก็ให้เด็ก
พ่อแม่ก็ช้อปปิ้งไปเด้อ ไปซื้ออาหาร ไปซื้อผลไม้เด้อ แล้วก็ให้เด็กเนี่ยมาเล่น อย่างนี้นี่เอง
ไปซื้อเครื่องแล้วก็มา
คนหลายบ่
ก็หลายอยู่
คึกคักมากๆ เลยฮะ ดูคุณมิกเขาทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะ เป็น MC เจอเขาทีไรนะ เขาเสียงอย่างนี้ทุกทีเลยนะ ค่อนข้างม่วนซื่นเลยนะ คุณมิกนี่แบบว่าสุดยอดเลยนะ แล้วก็คนก็เริ่มจะเข้ามาแล้วนะ ตกช่วงเย็นๆ เนี่ยคนค่อนข้างเยอะนะ แล้วเราก็เชื่อว่าเสาร์อาทิตย์นะ คนจะเข้ามาเต็มไปหมดเลย ก็เหลืออีก 2 วันเด้อ วันเสาร์กับวันอาทิตย์เท่านั้นเองนะฮะ ก็มาช้อปปิ้งกันนะที่ริมปิงนะ สาขาใหม่ ฝากกดติดตามยังไงนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง ThaiLaotogether แน่เด้อ
สุดยอด บ๊ายบาย